อุ้ยกุ้งจ้า อุ้ยกุ้งตัวใหญ่ อู้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย
มันเร่งอย่าเดินตามหลังมาเร่งให้อยู่ว่างๆอีกมันวิ่งออก
นี่ได้อย่างแบบนี้
เออได้
อุ้ยกุ้งอีกจ้า อุ้ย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 
อย่าไปหน้าเร่งมันวิ่งออก
ลุงบ่าวบอกอย่าเดิน อย่าเดินตัดหน้า ให้เดินตามหลัง เดี๋ยวกุ้งมันออกไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เก่าและใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับลุงบ่าวกับสาวปูกันอีกแล้วนะคะ ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ลุงบ่าวพามาวางอวนนะคะ มาตักกุ้ง ไม่ได้มานานหลายวันแล้วนะคะ ฝนตกหนักมาก วันนี้ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีกุ้งหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะคะทุกคน แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจและก็ทาง YouTube ค่ะ
ตัวเล็กก็ไม่รู้เราไม่บัดอ้วน
นั่นนั่นนั่นตาข้างหลัง
เล็กก็มันไม่รุดไปแต่เราไม่ได้บัดอ้วน บัดไปโกะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเล็กตัวใหญ่ลุงอุ้ยตัวใหญ่จ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังระวังอุ้ยสองตัวจ้า
รุดเดียวตัวนู้น
อุ้ย อุ้ยมันดีดออกไปแล้วนะจ้าตัวหนึ่ง
ไปเรื่อยหลัง ตุ้มมันสั้นตื่น
กุ้งจ้า เทก่อนไหมลุงปลาทราย
ได้กัน
เอามาตั้ง ปลาทรายแล้วนะจ้า ปลาทรายขึ้นแล้วนะจ้า เทกุ้งก่อนไหมลุงเดี๋ยวมันจะกระโดดอีก
อันนั้น
ตัวใหญ่จ้า
โอ้ยน่ากิน
อุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ยตัวใหญ่มากเลยจ้าทุกคน อุ้ยกุ้งจ้า อุ้ยกุ้งตัวใหญ่ อู้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย
มันไม่เร่งอย่าเดินตามหลังมาเร่งให้อยู่ว่างๆอีกมันวิ่งโอ้
นี่ได้อย่างแบบนี้
เออ
อุ้ยกุ้งอีกจ้าอุ้ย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 
อย่าไปหน้าเร่งมันวิ่งโอ้
ลุงบ่าวบอกอย่าเดิน อย่าเดินตัดหน้า ให้เดินตามหลัง เดี๋ยวกุ้งมันออกไปนะคะ อุ้ยตัวใหญ่จ้า ตัวใหญ่ไหมลุงตักข้างบนตักข้างบน อุ้ยลุงลุง อุ้ยมันกระโดดไกล อุ้ยกุ้งขาวมันเร็วมาก อุ้ยมันเร็วมากจริงๆอุ้ยแต่มันตัวใหญ่นะลุง
พอดึงตึงไม่ได้ไปเร็ว นั่นนั่น
อีกแล้วจ้า อีกแล้วจ้า อุ้ยลุงเทก่อนไหมเดี๋ยวมันออกเวลาลุงตัก
โอ้
<laughs> หอยจ้าลุง
เท่มึงรู้ได้
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่จ้า อุ้ยเข้าไปเลยอุ้ยอุ้ยเกือบหลุด อุ้ยลุงมันดีด
มาตัวนี้เนาะ ต่อมา
นั่นไงกุ้ง กุ้งลุง อุ้ยกุ้งขาวจ้า ติดข้างหลัง <laughs> เอาอะไรดันไว้ลุง
นี่โอ้แล้วอย่างนี้ยังไม่
ไม่มีจ้ะ แล้วเมื่อกี้มันหายไปไหน
ไม่รู้ รู้สึกว่ามันมี
มีจ้ะ
ซักมาเลยตัวเยอะ
แต่มันหายไปแล้วจ้ะ
อ๋อ ตัวนี้โขคาดนี่ ติดอยู่ในแบบนี้นะ จะได้แล้วโขคาด
ทีหลังก็ตักสักตัวเทวะ
นี่คือ
มันเทง่าย
ตั้งว่างอันนี้มันยุดไม่ได้
ต้องไม้นองเลย ได้เท อวนต้องไม้นอง
ยากที่เรือมันลอยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยกุ้งจ้ะกุ้ง อุ้ยหลุด ได้ไหมลุง
ไม่
อุ้ยได้ปลา ข้างไฟไม่เอาเหรอลุง
บัดไปก็ไม่ออก บัดไปไม่ออก จะได้นะ เดี๋ยวนะ
ตัวไม่ใหญ่หลุดไปแต่ก็เป็นกุ้งนะจ๊ะ
ติดอยู่เรื่อยนะ ปลาที่ตังเหรอ
อุ้ยปลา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  ปลาอะไรนะลุง
ปลาที่ตัง
ปลาคิดตัง ปลาคิดตังจ้า
ไม่หลามัน
เขาเรียกปลาตะกรับ
ปลาตะกรับ กุ้งไปได้เลยเหรอ
ไม่มีเนี่ยนะ มั่วแล้วลุง
อย่าไปจุนะ ปลาตะกรับแหละ โอ้มันเยอะเลย
อุ้ยปลาอะไร กุ้งจ้า เทก่อนไม่ลุงเนี่ยมันหลุดอีก
นะ
กุ้ง นั่นนะกุ้ง นั่น
โอ้ยจะยิ่งตา
กุ้งจ้า
น้อยอ่ะ
ได้ไหมลุง
จับจะคนดู
อุ้ยเกือบไม่ได้ลุงบ่าวสะบัดกุ้ง
ไหนที่เรา
กุ้งไหม กุ้งจ้าตักข้างล่างลุง
ข้างล่างจับ
จับเอาเลยนะจ้า ตัวเล็ก
ครบครบ
นี่นะคะทุกคนผลงานการตักกุ้งของลุงบ่าวกับสาวปูวันนี้ ได้ไม่เยอะ แต่ก็พอกินอยู่นะคะ
ได้กี่ปันข้าว
<laughs> อุ้ยได้พอแกงลุงบ่าวบอกได้ทีผัดข้าวผัด ได้พอแกงนะคะทุกคน น้ำขึ้นเยอะแล้วนะคะวันนี้ลุงบ่าวกับสาวปูต้องเก็บอวนแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้า